สวัสดีค่ะพี่น้อง เอา ว่าตั้งสูงเลย มันบ่เห็นหน้าอีก แสงแย่ตาเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ เห็นไหมแสบตาแม่ปิดไปปิดให้ บรรยากาศบ้านก็จะเงียบๆเนาะจ้ะเนาะเด็กน้อยก็ไปโรงเรียน พ่อใหญ่ก็เดินทางแล้วถึงบ้านแล้วจ้ะ โทรมาหาเน็ตเมื่อเก้าโมงนี่แหละ ว่าฉันถึงบ้านลูกสาวเรียบร้อยแล้วเด้อ อยู่กับลูกกับหลานโหลด มาทันก็มามาไม่ทันก็ แล้วแต่ ถามว่าเน็ตรู้สึกเสียใจไหมที่ไม่ได้ไปด้วยเฉยๆพี่น้อง ปีกไก่ทอด ทอดให้เด็กน้อยกินไปโรงเรียนเมื่อเช้านี่เน็ตก็เลย ทอดเผื่อตัวเองด้วยแล้วก็เอาไปเข้าไมไอไมโครเวฟ อุ่นเอา จะมาตอนไหนจะเป็นจังไดก็แล้วแต่ บุญวาสนาพลาละพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เขาสิสะดวกล่ะ จะอยู่เดือนสองเดือนสามเดือนก็แล้วแต่เขาเถอะ แต่ว่าเน็ตบอกถ้าอยู่นานเกินเน็ตก็จะออกไปทำงานนะเน็ตว่าอย่างเงี้ย ไม่ได้กลัวเลยพี่น้อง ขอแค่บอกให้เน็ตรู้ตัวแค่นั้นแหละว่าจะเอายังไง เน็ตถึงบอกว่าเรารู้แต่วันนี้วันข้างหน้าเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นแบบไหน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เห็นไหม Net ไม่คิดว่าจะต้องได้ไปคนเดียว แกก็ยังได้ไปเลย เราไม่รู้หรอก อนาคตข้างหน้าจะเป็นแบบไหน ไปเลยนะ ไม่มีใครมองเห็นอนาคต ถามว่าแกเลือกที่จะไปเดือนนี้เหรอ ที่จริงแกจะไปเดือนมกราผลพี่น้อง แกถามแก แกถาม Net นี่แหละ ใจแกอยากไปมกราแต่ Net บอกให้ไปเดือนนี้ ไม่ว่าจะไปช้าไปเร็ว มันก็ได้ไปเหมือนกันไหม แกเลยว่ามันจะติดคริสต์มาส งานไอราชการมันสิ เขาไม่อยากจะทำเท่าไหร่นะเดือนหน้า Net บอกถ้าถ้าไม่เสร็จก็ให้มันกลายไปถึงเดือนมกราหนู เธอก็อยู่เดือนต่อเดือนมกราอีกเดือนหนึ่ง เพราะเดือนหน้าเอ้ยเดือนมกรามันเป็นวันเกิด Net แกเลยอยาก ไปหลังวันเกิด Net เพราะแกว่าต่างประเทศน่ะ ถ้าไปติดต่อ เรื่องราชการต้องจอง แต่ถ้าอาทิตย์นี้เต็มก็ต้องรออาทิตย์ต่อไป แกว่าอย่างนี้มันไม่เหมือนประเทศไทย นี่ก็เลยว่า ก็แล้วแต่ สถานการณ์ ถ้าสถานการณ์มันต้องให้รอก็รอ ไม่ใช่ว่า สถานการณ์ไม่ให้รอแต่เธอไม่อยากทำ เธอยื้อเวลา อันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเน็ตว่า ถ้าอยากจะอยู่นานๆก็ไม่ต้องยกงานมาเป็นข้ออ้างแน่เลยบอกอยู่ ไปเลยเดือนสองเดือนสามเดือนถ้าเธออยากจะอยู่ แต่อย่ายกงานมาบังหน้า เน็ตพูดดีๆได้พี่น้อง เน็ตบ่ได้ย่านเด้อ เน็ตบอกเน็ต แล้วเน็ตจะกลับไปรออยู่บ้านแม่หรอกเน็ตว่าเน็ตสิปิดบ้านเลย เราต้องพูดดัดคอมั่งด้วยจากคนเป็นสามีนะ ไม่ใช่เขาพูดอะไรก็ ไม่ดัดคอเขา มันจะเป็นเรื่องจริงไม่เรื่องจริงเราก็พูดกักกักไว้อย่างนั้นแหละ แค่ถึงบอกเรารู้วันนี้แต่พรุ่งนี้เราไม่รู้นะ บางที ไปเป็นผัวอีกคนหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ อืม อยู่กับเราเป็นผัวเราพอเดินออกจากบ้านไปเป็นผัวของอีกคนหนึ่งมันก็มีพี่น้อง จักไปลักลอบคุยกันตอนไหน สับรางคือว่า อันทั้งรถไฟเนี่ย เน็ตไม่ใช่ว่าเน็ตไว้ไว้ใจนะ เน็ตไว้ใจแต่เน็ตไม่เชื่อใจผู้ชายยังไงก็ผู้ชายเด้อพี่น้องเขาบ่แม่นพระอิศพระพรหมเนี่ย เน็ตบอกแกเลย มันแกไปอย่างเงี้ย ถ้าแกพาคนอื่นไปด้วย โดยโกหกเน็ตจังสิ เน็ตก็จะขอบอกเลยเวรกรรมมันตามทัน ใครได้ทำผิดต่อครอบครัวต่อลูกต่อเมียน่ะมันไปไม่ไกลหรอกพี่น้องมันไปไม่รอด ถามเน็ตโทรมา เธอจะไปช้อปปิ้งไหมวันนี้เน็ตบอกเน็ตไม่ไปหรอกเน็ตอยู่บ้าน มีของครบหมดแล้ว ขี้เกียจออกไปไหม เมื่ออื่นก็จะชวนเด็กน้อยทำข้าวผัดกิน มันไม่มีอะไรให้ซื้อก็ไปซื้ออะไรล่ะพี่น้องประหยัดเงินไว้ก่อน แกก็เอาไว้ ใน สมน้ำสมเนื้ออยู่นั่นแหละแต่เราก็อยากประหยัดอันไหนที่สมควรซื้อก็ซื้ออันไหนที่ไม่สมควรซื้อก็ยังไม่อยากไปซื้อ มันมีอยู่ไหมพี่น้องมีอะไรก็กินไปเถอะไม่ใช่ว่ามันไม่มี จักแซลมอนจักกุ้งจักปลาไอ้จัก ไก่จักหมูอัดอยู่ในช่องฟิต ฮอทดอกลูกชิ้นไส้ กุ้งเชียง เต็มอยู่ มีแต่น่าจะ ไปซื้อข้าวไว้อีกสักถุงหนึ่งเลยจากข้าวข้าวสวย ไม่ใช่เขาบอกว่าเอาตังไว้ให้เดี๋ยวเดือนหน้าจะส่งมาให้อีกใช่ว่าสันหลับหูหลับตาใช้ Net ไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น เน็ตจะเป็นคนระวังตัว เขาบอกเขาจะส่งมาแต่เขาจะส่งมาตอนไหนทางที่ดีรอ ใช้ ในสิ่งที่เราสมควรใช้ดีกว่าไหม มันไม่หมดแกก็ให้เราไหมตังที่ว่าแกให้ Net ไว้เนี่ยถ้าไม่หมดแกก็ยกให้ Net ทางที่เราประหยัดไม่ดีกว่าหรอดีกว่าไปใช้รอว่าโอ๊ยใช้หมดเลยเดี๋ยวเขา โอนมาให้ถ้าพุทธเขาเล่นเกมเขาไม่โอนมาให้ล่ะ ไม่ตาย เน็ตบอกเอาเด้อ บางคนก็บอกโอ้สามีบ่อยู่ลันล้าโลดสบายเพื่อนเพิ่นว่าเพื่อนพ่อใหญ่เนี่ยแหละพูด คนอื่นอาจจะ มีความคิดแบบนั้น แต่เน็ตมันบ่แม่นจังซั่นเน็ตอยากให้แกอยู่กับเน็ตมากกว่าถึงแกจะบ่นแน่แกจะ พูดแน่ อะไรแต่เน็ตก็ชอบที่จะมีแกอยู่กับเน็ตมากกว่าเน็ตบ่ บ่มักอยู่ผู้เดียวจังซี่ บางคนจะว่าโอ้ย สบาย ผัวไม่อยู่หาเลาะหาทำหานู่นหานี่มันบ่แม่นเน็ตแหม จังซี่เหรอเด็กน้อยไม่อยู่ นู่นซิมบ้าไปนอนอยู่หน้าประตูพุ่นเจ้าของก็เช่เว่จังซี่เหรอ เมื่อคืนนอนไม่หลับ เดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตื่น ตื่นไม่รู้กี่รอบ เน็ตไม่ได้บอกพ่อใหญ่เลยเมื่อเมื่อเช้าวันเน็ตนอนไม่หลับ ตื่น ห้าทุ่มก็ตื่น เที่ยงคืนตื่นอีกตีหนึ่งตื่นอีกพี่น้อง ก็ลำอันมาตื่นอีกตีสาม โอ้ยคือเป็นจังซี่ ตีสี่ ห้าสิบลุกขึ้นเลยเน็ตนอนไม่หลับแล้ว ผู้ใดเป็นจังซี่บ่เวลาสามีบ่อยู่ คือเป็นจังซี่อะ บ่แม่นฝั่งนู้นเขานอนหลับโกนทวดๆสบายบ่พี่น้องมีแต่เฮาตีนอนบ่หลับอยู่ แกว่าตอนเย็นจะโทรมาหาก่อนเน็ตจะไปเทเวโดเน็ตบอกเน็ตไปหกโมง เพิ่นจะโทรมาคุยกับลูกเพิ่นมั้ง เสาร์อาทิตย์จักสิพากันไปทางไหนล่ะ เดือนหน้าวันที่ห้าวันพ่อจะให้เด็กน้อยทำโปสการ์ดส่งมาให้แกอยู่ น่าจะให้แกเปิดกล้องอยู่ตอนเย็น ถ้าคน นู่นจริงต้องกล้าเปิดกล้องพี่น้องถ้าแกไม่เปิดกล้องแน่สิพูดเดี๋ยว ว่าเธอมีความลับอีหยัง ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะ เก็บจาน แค่นี้แหละ คนเดียว